นี่คือเลื่อยสายพานตัดเหล็กไซส์จิ๋วราคาเกือบ หนึ่งหมื่น บาท ที่ผมตัดสินใจคิดอยู่นานเลยนะครับ ว่าจะบอกราคาเมียว่าเท่าไหร่ดี เพราะเรื่องซื้อคงซื้อแน่ครับ ด้วยลักษณะบ้านพักที่ผมอาศัยอยู่ เป็นบ้านเดี่ยวที่ปลูกอยู่ไม่ไกลกัน และเพื่อนบ้านก็น่ารักทุกคน แต่งานที่ทำเสียงดังอย่างงานตัดเหล็กก็ยังเป็นเรื่องที่ผมกังวลอยู่ตลอดครับ อย่างน้อยก็ตัวผมเองแล้วล่ะที่ไม่ชอบเครื่องมือเสียงดังเลื่อยสายพานตัดเหล็กจึงตอบโจทย์ผมได้ดีในข้อนี้ครับ เพราะทั้งเสียงเครื่องและเสียงการตัดที่เงียบ ชิ้นงานไม่ร้อนไม่มีสะเก็ดไฟ ได้รอยตัดที่เนียบ และด้วยรอบการทำงานที่ช้าเลื่อยสายพานจึงมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการทำงานที่ช้าลงด้วยนะครับ ปัจจุบันผมมีเลื่อยสายพานตัดเหล็กอยู่ สาม แบบ แบบแท่นที่ปรับองศาได้ แบบไร้สายที่ต้องถือ สอง มือ และตัวล่าสุดแบบไร้สายที่ถือได้ด้วยมือเดียว พอน้ำหนักเบาจึงถูกหยิบใช้บ่อย รวมถึงตอนที่ต้องออกไปซื้อเหล็กจำนวนไม่เยอะชิ้นไม่ยาว ก็จะเอาน้องไปตัดแบ่งเหล็กจากที่ร้านเลยครับ และเงื่อนไขใหญ่สุดที่ต้องเลือกรุ่นนี้ ทั้งที่มอเตอร์ยังเป็นแบบธรรมดา เพราะเขามีปากที่กว้างถึง หกสิบสาม มิล สามารถตัดเหล็กกล่องสองคูณหนึ่งนิ้ว ที่ผมใช้อยู่ประจำได้ในทีเดียว สุดท้ายขอให้ทุกคนทำงานด้วยความปลอดภัย เพราะแค่โกหกเมียชีวิตก็เสี่ยงตายมากพอแล้วครับ